ยูเลียน นาเกลมัน อดีตกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจถอนตัวจากการลุ้นชิงตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีแล้ว หลังก่อนหน้านี้ถูกยกให้เป็นตัวเต็งมาโดยตลอด โดยเดลี่เมลสื่อของประเทศอังกฤษเปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้สิงห์บลูรู้สึกประทับใจนายใหญ่ชาวเยอรมัน หลังจากเรียกตัวมาสัมภาษณ์และฟังวิสัยทัศน์ในการทำงาน ซึ่งเบื้องต้นนาเกลมันต้องการเริ่มงานในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ทันที แต่เชลซีกลับไปตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามาคุมทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาลนี้แทน นอกจากนี้รายงานยังระบุอีกว่าสาเหตุที่นาเกลมันตัดสินใจยุติการเจรจากับเชลซีเพราะรู้สึกไม่พอใจที่ทีมสิงโตน้ำเงินครามเจรจากับโค้ชหลายคนพร้อมกัน ซึ่งเจ้าตัวอยากร่วมงานกับทีมที่ต้องการตัวเขาจริงๆมากกว่าสำหรับการถอนตัวของนาเกลมันทำให้ตัวเต็งกุนซือคนใหม่ของเชลซีในเวลานี้ก็คือมอริซิโอ โปเชตติโนอดีตกุนซือของสเปอร์และปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เคยพาทีมได้แชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสเฟรนช์คัพและเฟรนช์ซูเปอร์คัพอย่างละหนึ่งสมัย และแวงซองกอมปานีกุนซือเบิร์นลีย์ที่เพิ่งพาทีมเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีก